สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนในหุ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่า หัวใจสำคัญอันดับแรกก่อนก็คือเราต้องเลือกให้ได้ก่อนว่าเราอยากจะเป็นนักลงทุนสไตล์ไหนแนวไหนนะครับ อย่างเช่นการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกเราเรียกว่าการลงทุนโดยเน้นหรือพิจารณาในเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน นะครับ หรือที่เราเคยได้ยินกันว่าเป็นนักลงทุนในกลุ่มของ หุ้นแบบเน้นคุณค่านะครับ อันนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยิน กลุ่มนี้นะครับเวลาลงทุนในหุ้นเนี่ยมันจะเหมือนกับเราเป็นเจ้าของกิจการเลย เราต้องไปรู้จักกิจการนะว่าเขาค้าขายอะไรกำไรดีไหมนะครับในวันข้างหน้าเขาจะมีการขยายกิจการอะไรไปยังไง คือไปลงทุนแล้วคิดเสมือนว่าเราเป็นเจ้าของกิจการเลย เพราะฉะนั้นการดูข้อมูลพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเยอะพอสมควร แต่ก็เป็นวิธีการที่เราอาจจะไม่ต้องติดตามหุ้นเป็นประจำทุกวันก็ได้นะครับ แต่กับอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็คือกลุ่มที่ลงทุนโดยใช้เขาเรียกว่าปัจจัยทางเทคนิค อันนี้ก็คือดูราคาเป็นสำคัญนะครับ ก็จะนั่งดูราคาขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็จะมีเรียกว่าเป็นกลยุทธ์หรือเทคนิคในการเทรดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านต้องเปรียบเทียบกันก่อนว่าท่านเป็นนักลงทุนแบบไหนอยากจะลงทุนแบบไหน ถ้าสนใจแบบไหนก็สามารถเข้าไป search ใน Google ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีวิดีโอสอนเยอะแยะเลย ถ้าเกิดว่าจะเน้นการลงทุนแบบปัจจัยพื้นฐานก็ search เลยครับว่าการลงทุนหุ้นแบบปัจจัยพื้นฐาน ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เป็นเทคนิคการลงทุนหุ้นเชิงเทคนิคนะครับ แล้วก็แหล่งหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือเข้าไปติดตามที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ นั่นคือ www.set.or.th นะครับ แล้วก็ search คำว่าห้องเรียนนักลงทุนนะครับ ห้องเรียนนักลงทุน ก็จะมีช่องทางให้เราเรียนรู้เป็นวิดีโอเป็นตอนๆนะครับ ดาวน์โหลดเอกสารให้เรียนได้เลย อันนี้เรียนฟรีด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำให้ทำแบบนี้จำไว้เลยนะครับว่าการลงทุนนั้นเราไม่สามารถสร้างผลกำไรได้เกินจากขอบเขตของความรู้ของเรา ดังนั้นให้เวลากับการเรียนรู้เยอะๆนะครับ เราจะได้เป็นนักลงทุนตัวจริง นักลงทุนที่เก่ง แล้วก็สร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้จริงๆครับ